คุณรู้หรือไม่แหละครับว่า 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมานะครับมีแค่เพียง 2 สโมสรเท่านั้นที่ไม่แพ้ใครหนึ่งในนั้นก็คือเรือใบสีฟ้าและมันมีอีกทีมที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆกับน้องใหม่หน้าเก่าที่กำลังสร้างผลงานได้ดีเกินคาดนั่นก็คือบอร์นมัธซึ่งตอนนี้เขาเป็น partner กับเพจขอบสนามด้วยนะจ๊ะซึ่งจากสโมสรที่ดูเป็นม้านอกสายตาวันนี้เราคิดว่าทุกคนต้องเริ่มกลับมาจับตามองที่พวกเขากันใหม่บ้างแล้วและวันนี้ครับขอบสนาม Special เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าของเราจะพาไปทำความรู้จักกับนักเตะของพวกเขาให้มากขึ้นกับหนึ่งใน key man เบอร์สำคัญสุดที่น่าจะชื่อคุ้นหูทุกคนอย่างโดมินิกโซลันกี้เรื่องราว story ที่น่าสนใจของพี่แกนะครับมาจากดาวรุ่งแววดีที่น่าผิดหวังจนคิดว่าดับไปแล้วแต่ทว่าโซลันกี้ทำอย่างไรผ่านอะไรมาบ้างจึงสามารถกลับมาเกิดใหม่ในทัพเดอะเชอรี่ได้และก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในศึกลีกสูงสุดอังกฤษได้ไปฟังเรื่องราวกันครับเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังพอกันจำได้นะครับว่าโซลันกี้เคยเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในเกาะอังกฤษไปแล้วเขาเป็นหัวหอกแววดีมีเพดานศักยภาพสูงจุดเด่นคือร่างกายสูงใหญ่จบสกอร์ดีและก็ยังเล่นกับบอลได้อย่างนุ่มนวลโซลันกี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในทีมอะคาเดมี่เชลซีคว้ามาได้ทั้งแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกชุดU21 ตามด้วยยูฟ่ายูทลีกพร้อมกับรางวัลดาวซัลโวและยังเคยได้รับรางวัลดาวรุ่งแห่งปีของสิงห์บลูเชลซีมาแล้วอีกทั้งพี่แกนะครับยังประสบความสำเร็จกับทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนคว้ามาได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ยูโรชุดU17 แชมป์โลกชุดU20 พร้อมกับรางวัลลูกบอลทองคำหรือรางวัลดาวซัลโวในรายการนี้และก็ยังเคยได้รางวัลดาวรุ่งอังกฤษแห่งปีมาแล้วโซลันกี้จึงมีโอกาสขึ้นสู่ทีมระดับอาชีพหรือชุดใหญ่อย่างรวดเร็วครับพี่แกสัญญาอาชีพกับเชลซีกลายเป็นนักเตะเชลซีอายุน้อยสุดที่ได้ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวัยเพียง 17 ปีกับอีก 1 เดือนหลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรวีเทลในลีกดัตและก็ได้กลับมาอยู่กับเชลซีอีก1ซีซั่นในฐานะตัวสำรองเพราะว่าตอนนั้นสโมสรก็มีทั้งดิเอโก้คอสตาและก็มิซี่บาซัวยี่ก่อนที่ตัวเขานะครับจะตัดสินใจปล่อยหมดสัญญากับเชลซีและก็เลือกย้ายไปอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลในปี 2017 ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับเขาก็มีเกียรติประวัติได้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในปี 2017 ได้วัยเพียง 20 ปีเท่านั้นแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนั้นโซลันกี้จะกลายเป็นอีกดาวรุ่งที่มีแววแต่กลับไม่ได้เจิดจรัสเพราะว่าตัวเขาทำได้แค่เป็นเพียงอะไหล่สำรองในทีมแอนฟิลด์ต้องอยู่ภายใต้เงาสามประสานอย่างซาร่ามาเน่และก็ฟิมิโนซึ่งมันก็พอเข้าใจได้แหละครับว่ามันเป็นการยากที่จะสอดแทรกแย่งนาทีลงสนามกับ3คนนี้แต่ทว่าโซลันกี้ยังพอหาโอกาสลงสนามกับหงแดงได้อยู่บ้าง 27 นัดรวมทุกรายการแต่พี่แกกลับทำผลงานได้น่าผิดหวังแค่เพียง1ประตูเท่านั้นฟังไม่ผิดครับยิงไปเพียงประตูเดียวมันจึงทำให้หลายฝ่ายนะครับคาดว่านักเตะคนนี้กำลังพุ่งลงสู่การเป็นดาวดับเสียแล้วแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเริ่มเห็นแสงแห่งความหวังได้โผล่ขึ้นมาปลายอุโมงค์อีกครั้งแหละครับเมื่อบอร์นมัธมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวโซลันกี้และก็ยอมควักเงินไปถึง19ล้านปอนด์คว้าตัวมาเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวเมื่อ 2-3 ปีก่อนแน่นอนแหละครับทุกคนรู้ดีว่าโซลันกี้จะก้าวเป็นหนึ่งใน key man คนสำคัญสุดของเดอะเชอรี่แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเส้นทางในช่วงแรกกับสโมสรปัจจุบันของเขา ช่างตรงข้ามกับคำว่าสวยหรูมันใช้เวลานานมากครับกว่าที่โซลันกี้จะทำประตูได้ให้กับบอร์นมัธโซลันกี้ต้องฟันฝ่าพยายามจับจังหวะการเล่นและเขาใช้เวลามากถึง12เดือนกว่าจะกลับมาทำประตูได้อีกครั้งในเกม FA ครับและก็ต้องใช้เวลาถึง18เดือนเต็มๆถึงจะกลับมายิงประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกรอบหรือก็ใช้เวลามากถึง38นัดนับตั้งแต่ย้ายออกมาจากลิเวอร์พูลเลยล่ะครับแต่พี่แกก็มาฟอร์มดีบนเวทีลีกสุดๆเมื่อสายไปเสียแล้วบอร์นมัธตกชั้นลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในปีที่แล้วแต่มันก็ทำให้กลายเป็นหนึ่งในข้อดีที่ทำให้โซลันกี้ได้เรียกคืนความมั่นใจในการเล่นฟุตบอลสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่ายิงเอายิงเอาจนผลงานของเขานะครับเริ่มกลับมาจุดติดแบบเมื่อสมัยเยาวชนอีกครั้งไล่จากการยิง15ประตูกับ11แอสซิสต์ในซีซั่นแรกของเขาในลีกรองของอังกฤษและก็ต่อด้วยผลงานที่โคตรพีคที่สุดในอาชีพซีซั่นที่ผ่านมาทำได้29ประตูกับ7แอสซิสต์เป็นหัวใจหลักสำคัญที่พาบอร์นมัธกลับสู่เวทีลีกสูงสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้และพี่แกยังการันตีความยอดเยี่ยมของโซลันกี้นะครับจากการติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีแชมเปี้ยนชิพทั้งของ EFP และก็ PFA และนอกจากนี้นะครับพี่แกยังยิงมากก็เป็นรองแค่อเล็กซานดรามิโตวิชหรือเป็นรองดาวซัลโวของลีกเลยนั่นเองแม้ในทุกวันนี้โซลันกี้อาจจะยังไม่ใช่กองหน้าระดับท็อปเหมือนที่หลายคนเคยคาดหวังไว้ในอดีตแต่ปัจจุบันนะครับพี่แกก็สามารถก้าวข้ามจากจุดที่ใกล้เคียงกับคำว่าดับให้กลายมาเป็นหนึ่งในผู้นำหรือตัวแบกสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้ตอนนี้เขามีอายุ 25 ปียิงให้กับบอร์นมัธครบ 50 ประตูไปแล้วโดยเฉพาะช่วงหลังๆนะครับเริ่มกลับมาพิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดให้ทุกคนได้เริ่มจับตากับผลงานการมีส่วนร่วมไป3ประตู4นัดหลังสุดจนพี่แกกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ชาวแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเริ่มจับตามองและบางคนก็เริ่มหยิบเข้ามาใส่ในทีมแล้วให้พูดภาษาไทยแบบเข้าใจง่ายเลยครับว่าตอนนี้โซลันกี้เริ่มกลายเป็นตัวความหวังในการทำแต้มและผลงานได้นั่นเองซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของโซลันกี้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเล่นเพื่อทีมมากขึ้นการันตีได้จากค่าสถิติการเป็นนักเตะที่มีการเล่น pressing มากสุดในสัปดาห์ที่ 6 ของพรีเมียร์ลีกถึงขนาดที่แกรี่โอนิลกุนซือของทีมต้องออกมาชมเลยครับว่า
พูดตรงๆคือมันเป็นการยากที่จะยิงประตูในการเล่นระดับนี้ครับแต่พี่แกก็ยังทำงานหนักแม้ว่าบางครั้งเนี่ยไม่มีใครเคยไปสังเกตเห็นเลยเพราะถ้าคุณขอให้เขา press เขาก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อ pressing แต่ถ้าเขาบอกให้ครองบอลพี่แกก็จะครองบอลผมยอมรับว่าโซลันกี้สามารถทำได้ทุกอย่างเขาน่าจะเป็นกองหน้าที่ทำงานหนักที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยล่ะครับ
และก็ใช่ครับโจทย์การพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งของเขาอาจไม่ใช่จำนวนการทำประตูแต่เป็นทุกการเล่นการทุ่มเทพยายามเพื่อทำให้เดอะเชอรี่ได้รอดพ้นจากการตกชั้นและคำตอบที่ว่านั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูไปยันจบซีซั่นล่ะครับแต่อย่างน้อยๆนะฮะจากดาวรุ่งที่เกือบจะดับวูบสนิทตอนนี้กลับมาฉายแสงเป็นผู้นำกับสโมสรได้อีกครั้งก็นับว่าผู้ชายคนนี้ใจสู้ฝ่าฟันมาได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดไหนสำหรับโดมินิกโซลันกี้และนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ